นะครับเดินทางมาก็ได้รับความร่วมมือนะครับแล้วก็อำนวยความสะดวกไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับในแต่ละจุดนะครับเหมือนเราได้สัญญาใจกันไว้นะครับในทุกจุดนะครับผ่านฉลุยตลอดนะครับไม่มีสิ่งติดขัดใดๆนะครับซึ่งเราได้ มาถึงวันนั้นก็ดึกพอสมควรนะครับแต่ด้วยความที่ เรามีเจ้าหน้าที่นะครับเกือบจะทุกหน่วยงาน ที่ได้เอื้อความสะดวกให้กับพวกเรา นะครับ ก็ต้องขอบพระคุณ หน่วยงานต่างๆนะครับที่ อำนวยความสะดวกในวันนั้นนะครับวันนี้ก็จะมีการ ฉายนะครับภาพยนตร์จอไม่ใหญ่มากด้านนู้นนะครับถ้า ใครที่อยากจะ ดูประวัตินะครับขององค์ปู่ปาริจิตที่กำเนิดขึ้น นะ ที่บ้านกกอก ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับหลังจากที่เราได้เคลื่อนย้ายองค์ปู่ปาริจิตมาที่ นาลุงพลแห่งนี้นะครับก็จะเป็นที่ ขององค์ปู่ปาริจิตนาคราชที่ท่านจะได้ประทับณที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้นะครับก็เราก็จะพัฒนาพื้นที่ นะครับให้สวยงามนะครับและก็ดูเข้มขลัง นะครับให้ ทุกท่านที่ได้มาขอพรนะครับในทุกอย่างทุกเรื่องได้ประสบผลสำเร็จนะครับ แม้กระทั่ง FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับบางท่าน เดินไม่ได้ บางท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียง นะครับแต่เนื่องด้วยที่มี เรียกแรงศรัทธา ในองค์ปู่ปาริจิตนาคราชได้ขอพร จนตัวเองสามารถลุกเดินเหินไปมาได้เหมือนคนปกติ นะครับนั่นคือ สิ่งที่องค์พ่อปู่ปาริจิตนาคราชท่านได้แสดง ปาฏิหาริย์ ให้ FC หลายๆท่าน นะครับ ได้มีความ
อ่ะ ลุงพลก็ เพิ่นก็หมดมือ หมดเว้นเนาะพี่น้อง จะแม่นเพิ่นขยันกระเดียกระดอกบ่อนเฮ็ดบ่อนสร้างบ่อนแปลง สิเป็นคือทาง คณะ ผู้ใหญ่บ้านแน่ ซุมคณะกลุ่ม นายกเพิ่นเว้าแน่ สิกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคต สิเจริญรุ่งเรืองผู้ใดมีดินก็อย่าเฝ้าขายเด้พี่น้อง หายใจยาวๆให้ได้หอดมือนั่น หอดมือสีดินนั้นเป็นราคาคือเพิ่นเว้าไร่ละ3 ล้าน โอ้บ่แม่นธรรมดาเด้นี่เนาะ ได้หอดทุนก็ได้เด้พี่น้อง ได้ย้อน